วคุณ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 อเล็กซ์ ว้าว พระราชมารดาถึงขนาดนี้เฉลอ เจ็ดปีหรือสิบเจ็ดปี สิบเจ็ดปี แห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและขมขื่น พระราชมารดา เข้าใจได้ครับผมเมื่อถึงขนาดนี้แล้วถามว่า จะช่วยอะไรบ้างลองดูนะครับไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับเมื่อเป็นเช่นที่ว่านี้ นะเราต้องคุยกันเรื่องของไฟฟ้าสถิตอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับงั้นเอา small talk ใส่ในรูหูคุณแม่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ฟังเสียงลุงให้ดีนะครับเสียงลุงนี้จะวิจิตรพิสดารมากนะครับนานเท่าไหร่ให้คุณแม่ฟัง รอบแล้วรอบเล่านะครับแล้วคอยดู acting ของเขาหลังจากที่ลุงช่วยเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ให้คุณแม่ฟังตลอดนะครับนะได้เท่าไหร่เท่านั้น ยินดีครับที่ได้มีส่วนร่วมให้กับคุณแม่ณวันนี้เวลานี้ Thank you very big จบข่าวครับผม